เอาละหลังจากที่เราได้ดูตัวของกระบองไปนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Ghost กันบ้างนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมอัพไปขั้น 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีความรู้สึกพอสมควรและได้ใช้มาพอสมควรวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะว่ามันน่าซื้อหรือเปล่านะครับแต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวของ Ghost นี้สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยครับผมโอเคและขออย่างหนึ่งผมไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครให้ซื้อหรือไม่ซื้อนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะมาโจมตีเกม VALORANT แต่อย่างใดนะครับมาแบ่งปันข้อมูลและความรู้สึกในส่วนของผู้บริโภค skin นั่นเองเนาะโอเคก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับทุกคน
ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง PC Mobile รวมกันมากกว่า 10 เกม และแน่นอนมี VALORANT ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม
เอาละครับดินยีไม่ใช่ละยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX นะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวของปืน Ghost นะฮะในเวอร์ชั่นของลิงนั่นเองนะครับผมหรือว่าหงอคงของเรานะครับผมซึ่งปลดไปแล้ว4ขั้นนะแล้วก็มีแค่สีเดียวอยู่นะครับต้องขออภัยด้วยพอดีว่าแต้ม R point ไม่พอจริงๆนะครับวันนี้เราจะมาจับความรู้สึกกันส่วนเรื่องของดีไซน์เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วว่ามีความสวยงาม อย่างแรกนะมันมีอยู่4สีนะครับอย่างที่บอกไปนะก็จะมีสีที่เป็นแดงทองแบบนี้นะครับสีส้มดำเนาะอันนี้เป็นสีที่2นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นสีที่3เนาะก็จะเป็น คล้ายๆกับผมนึกชื่อไม่ออกเหมือนกันนะคล้ายๆกับท้องฟ้าที่มันแบบนะแล้วก็สีสุดท้ายก็จะเป็นดวงดาวนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับซึ่งข้างๆปืนเนี่ยมันก็จะมีเมฆอย่างนี้นะครับเป็นเมฆหมอกเนาะลอยไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูของจริงในตัวของห้องซ้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีรูปทรงดีไซน์เป็นยังไงนะครับแล้วก็มีความรู้สึกเป็นยังไงสำหรับผมนะอ่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับน้องปืนของเรานะครับนี่ปืน Ghost นะครับมาอย่างแรกเดี๋ยวดูท่าควักของมันก่อน ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีปลายปืนเนาะมันก็จะยื่นมาทีหลังนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีสีทองมีหมอกเคลือบอย่างนี้นะครับอ่ะกดโชว์ก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อไปเป็นตัวของการยิงมั่งนะฮะผมบอกเลยว่าสุดๆปืนนี้ นี่ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับการเปลี่ยนกระสุนนะครับคล้ายๆกับตอนที่เราควักออกมาเนาะเสียงของปืนนะครับออกไปแนวแบบแน่นๆสั้นๆเนาะ นี่ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะครับจะแตกต่างจาก skin ใน tier เดียวกันตัวอื่นนะไม่ว่าจะเป็นตัว Soft Lens หรือว่าตัว River ก็ตามนะครับจะไม่เหมือนกัน เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าอันเนี้ยยิงได้ค่อนข้างที่จะนิ่มมากๆนิ่มในที่นี้ไม่ใช่ว่าเสียงนะแต่ความรู้สึกของมันนะค่อนข้างที่จะนิ่มมากๆนะครับแล้วก็แรงถีบเนี่ยน้อยพอสมควรเลยสำหรับผมนะเนี่ยยิงง่ายนะครับเส้นกระสุนค่อนข้างที่จะชัดพอสมควรนะ นี่ ถ้าสมมุติว่าเอาตามความรู้สึกของผมจริงๆนะครับผมเอาตามความรู้สึกของผมจริงๆเลยเนี่ยถามว่าน่าซื้อไหมที่สุดนะผมบอกเลยว่าที่สุดนะครับสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อตัว Ghost ลิงดีไหมนะครับแล้วก็ชอบดีไซน์เป็นการส่วนตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยยิงดีนะครับแล้วก็น่าซื้อมากๆเลยสำหรับผมนะถ้าไม่มีตัวเลือกหรือว่ามีงบที่จำกัดนะครับ 1,775 VP เนี่ยถือว่าเป็นงบที่ได้ปืนดีๆหลายกระบอกนะครับผมอย่างเช่นตัวของ River ก็ตามเนาะตัวของSoft Lens นะที่เป็นตัว Ghost ในตำนานแหละแล้วก็มีตัวของ Mage Punk ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมตัวอื่นๆด้วยนะที่ผมนึกอาจจะยังไม่ออกเพราะเพิ่งตื่นมันก็งงๆเหมือนกันนะครับตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยผมฝากไว้เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่แอนิเมชันการสังหารเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็การยิงดีพอสมควรเลยตัวปืนก็ดีไซน์ออกมาได้ดีนะครับผมไม่เหมือนกับบางตัวนะที่ออก <laughs> ไม่พูดถึงดีกว่าพอไปใช้มาจริงๆเนี่ยมันเคาะหัวค่อนข้างที่จะมันนะแล้วก็ tap ค่อนข้างที่จะมันสำหรับใครที่เคยใช้เนี่ยสามารถที่จะมาบอกเพื่อนๆใต้คลิปได้เลยนะครับว่ารู้สึกยังไงกับตัว Ghost ตัวนี้เนาะโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูส่วนเล็กๆน้อยๆที่ผมได้ไปเล่นมาแล้วก็ตัวของแอนิเมชันต่างๆเกี่ยวกับตัว Ghost ตัวนี้ที่เป็น footage ดีกว่านะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับทุกคน หลังจากที่ทุกคนได้ดู footage ไปแล้วนะครับผมจะมาบอกว่าในราคา 1,775 VP เนี่ยมีตัวอื่นที่น่าสนใจไหมนอกจากตัวของวูคองนะครับหรือว่าหงอคงนั่นเองเนาะถ้าใครไม่ชอบหงอคงเนี่ยผมมี list มาให้ทุกคนเลือกตามนี้ครับหรือใครจะกลับไปดูคลิปก่อนก็ได้ที่เป็น skin Ghost นั่นเองนะครับผมตัวแรกก็คือตัวของรีคอนนะครับผมอยู่ใน tier เดียวกันนะแต่ว่าไอตัวนี้ไม่มีแอนิเมชันในการสังหารจะเน้นสมจริงนะครับผมแต่จะมีเรื่องของการเปลี่ยน gadget บนตัวปืนเนาะแล้วก็เปลี่ยนสีได้สีสีนั่นเองนะครับแล้วก็มี Q Banner ด้วยราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1775 400ถึง450 โดยประมาณนั่นเองนะครับนี่คือตัวแรกนะที่ผมจะแนะนำตัวต่อไปนะครับเป็นตัวของต้นไม้ไกอานั่นเองนะครับผม 1775 VP เหมือนกันอยู่ใน tier พรีเมียมนะ 400ถึง450 VP เอ้ย400ถึง450 บาทโดยประมาณนะครับอันนี้มีแอนิเมชันในการสังหารสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง4สีเลยสามารถไปหาดูกันได้นะครับตัวที่3นะครับผมที่ผมรู้สึกว่ามีความใกล้เคียงกับหงอคงมากที่สุดแต่มีรูปร่างที่เล็กกว่านั่นก็คือตัวของ River นั่นเองนะครับผมโดยตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ 1775 เหมือนกันนะครับ400ถึง450 บาทโดยประมาณมี4สีอัปเดต4ขั้นมีแอนิเมชันในการสังหารนะครับแล้วก็มีแอนิเมชันที่เวอร์วังล้ำหน้าพอสมควรนะครับในการเปลี่ยนกระสุนหรือว่าการควักขึ้นมานั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยแหละครับสำหรับใครที่ชอบปืนเล็กๆนะต่อมานะครับเป็นตัวสายฟ้านี่ก็ยิงดีเหมือนกันนะครับสำหรับเมจพังนั่นเองเนาะราคา 1,775 VP 400ถึง450 กันนะครับโดยประมาณนะอันนี้ก็ไปหาเติมกันเองนะครับแต่ถ้าใครอยากเติมถูกๆเลยเนี่ย Mello Topup นะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะอันนี้มี4สีอัพได้4ขั้นมีแอนิเมชันในการสังหารนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนสีนี่มันจะเปลี่ยนได้แค่สีไฟฟ้าภายในปืนเท่านั้นสำหรับตัวนี้นะตัวต่อไปนะครับตัวตำนานเลยสำหรับตัวของ Soft Lens นะครับผม 1,775 VP มี4สีอัพได้4ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็น Forsaken สำหรับปืน Ghost นั่นเองนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 400ถึง450 โดยประมาณนะฮะประมาณนี้เนาะไอตัวนี้ยิงนิ่มที่สุดแล้วก็มีเส้นกระสุนที่เล็กแล้วก็เสียงเบาที่สุดนะครับตัวนี้ยิงดีที่สุดแล้วแหละสำหรับปืน Ghost ใน tier นี้นะครับแต่ว่าพอมีวูคองมาเนี่ยไอตัวนี้ก็มีสั่นเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับถ้ามีเวลาว่างนะเดี๋ยวผมจะเอามาปะทะกันให้ดูสำหรับ2ตัวนี้นั่นเองนะครับถ้าใครยังไม่พอใจนะครับสำหรับตัวของ 1775 นะสามารถที่จะอัพ tier ขึ้นได้นะครับสำหรับตัวของ Exclusive Edition ห้าเหลี่ยมสีทองนะครับราคาก็จะอัพขึ้นมาหน่อยเป็น 2,175 VP 585 บาทถึง 600 บาทโดยประมาณนะครับผมตัวนี้ Lunation มี4สีอัพได้4ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวหลักของผมอยู่เหมือนกันนะครับยิงค่อนข้างที่จะดีที่สุดในเกมแล้วสำหรับผมนะครับผมตัวนี้สวยด้วยนะครับลองไปหาใช้กันได้นะหรือถ้าใครยังไม่พอใจสำหรับไอตัว tier นี้นะครับมีงบเยอะกว่านั้นอีกนี่ครับมี3สีอัพได้4ขั้นมีแอนิเมชัน3แบบนะครับสำหรับตัว Arcade Radiant Entertainment System นั่นเองนะครับ tier สูงสุดเลย Ultra Edition นะครับ 1,975 VP 750 บาทโดยประมาณนั่นเองนะครับผมสามารถที่จะรอให้มันวนเข้ามาร้านค้าแล้วก็ซื้อได้นะครับสำหรับตัวนี้นะก็จะประมาณนี้สำหรับถ้าใครอยากจะได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่วูคองแล้วไม่รู้จะซื้อตัวไหนดี พวกนี้ก็คือตัวที่ผมมาแนะนำนั่นเองครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองนะครับ ถ้าเวลายังเหลือนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับผม แต่ว่าถ้าเวลามันพอดีเป๊ะเนี่ยก็อาจจะไม่มีนะครับหลังจากนี้นะไว้มาลุ้นกันในการตัดต่อนะครับ <laughs> ช่องบ้าเลยวะเนี่ย ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลย หรือมีอะไรพูดคุยอยากให้ทำปืนไหนสามารถที่จะคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับ โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
One enemy remaining.
Enemy spotted.
Last player standing. One enemy remaining. Last player standing.
Good attempt.
One enemy remaining.
Clutch.
Yeah.
โปร ไทยะ อ๋อไอ้โปรโคตรโปรไอ้เหี้ย โคตรหัวเข้าหัวโคตรโปรเลย
One enemy remaining. One enemy remaining.
One day. You fought well. Three down. My ultimate is ready.
One enemy remaining.
Four down. Here.
One enemy remaining.
Out. Bomb grenade out. Rest. No charges left. You fought well. Three down.
One enemy remaining.
Your duty is not over.
Spike down A.
Must I do everything?
One enemy remaining. Down A.